เดวิด เบนาวิเดซเผย ถึงไฟท์ระหว่างคาเนโลและจอห์นไรเดอร์ โดยล่าสุดนั้นเดวิด เบนาวิเดซได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า ผมรู้สึกว่าแฟนมวยจำนวนมากคลั่งไคล้ไฟต์นี้ แต่ผมว่ามันเป็นการต่อสู้เพื่อปรับแต่งสำหรับเขา เขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บ เดวิด เบนาวิเดซกล่าวกับสื่อ สำหรับทางคาเนโลหลังจากเขาประสบความสำเร็จในการชกรวมเข็มขัดรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทเมื่อปี 2021 นักชกชาวเม็กซิกันก็พยายามที่จะโค่นแชมป์ WBA รุ่นไลท์เฮฟวีเวทคนปัจจุบัน อย่างดิมิทรี บิวอล แม้ว่าชายวัย 32 ปีจะเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ ว่าเขามีความสามารถที่จะทำงานได้สำเร็จ แต่ทางบิววอลนักชกชาวรัสเซีย ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าคาเนโลคิดผิด โดยคาเนโลก็พ่ายแพ้ไปในการตัดสินคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์หลังจากคาเนโลปาชัยให้กับบิววอล ต่อมาเขาก็ขึ้นชกกับทางเคนเนดีโกลอฟกิน และสามารถเอาชนะคะแนนทริปเปิลจีไปได้ คาเนโลได้รับบาดเจ็บที่มือ หลังจากนั้นเขาก็เข้ารับการผ่าตัดข้อมือซ้าย และล่าสุดคาเนโลจะขึ้นชกกับทางจอห์นไรเดอร์ ในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ ที่ฮาลิสโก บ้านเกิดของคาเนโลเองที่ประเทศเม็กซิโก สำหรับทางเดวิด เบนาบิเดสยังได้กล่าวต่ออีกว่า การเลือกคู่ชกของคาเนโลมันไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เพราะผมมองว่า คู่ชกของเขานั้นไม่ได้แข็งแกร่งอะไร ยังไงคาเนโลก็ชนะได้ง่ายๆ และในลึกๆของผมเอง ผมเชื่อว่าแฟนมวย ควรที่จะลดความน่าเชื่อถือของเขาลงบ้าง แม้ว่าจอห์นไรเดอร์จะไม่ได้ถูกมองว่าเป็นนักชกในรุ่น 168 ปอนด์ที่มีเทคนิคที่ดีที่สุด แต่หลังจากที่ผมตรวจสอบจากเรซูเม่อย่างละเอียดแล้ว ผมก็เชื่อมั่นว่าอย่างน้อยเขาจอห์นไรเดอร์จะทำให้คาเนโล อัลวาเรซมีงานยากแน่ๆ มันจะเป็นการชกที่ดี เดวิด เบนามิเดสกล่าวนั่นเอง